สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นเป็นนักกายภาพบำบัดจาก OT Room คลินิกกายภาพบำบัดนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนท่า exercise นะคะท่าออกกำลังกายสำหรับการปรับ posture การปรับการทรงท่าโดยเฉพาะเลยใครที่มีปัญหาไหล่ห่อคอยื่นนั่งหลังค่อมเนี่ย เดี๋ยวลองทำดูด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้คุณบูมพอจะมีปัญหาแบบปวดคอบ่าไหล่อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
โหมีเลยครับ
มีเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยววันนี้ให้เป็น
มีเลย
basic ก่อนสามท่านะคะ อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่กับคุณบูมเนี่ย เอาท่านี้กลับไปทำท่าแรกที่เราจะมา exercise กันนะคะ เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อ deep neck flexor นะคะ กล้ามเนื้อกลุ่มนี้ที่ทำหน้าที่หดคอเข้าไปนะคะ บางคนมีปัญหาคอยื่นออกมานะคะ poor posture คอยื่นออกมา นี่เขาเรียกว่า forward head ไม่ดีนะคะ เพราะว่าทำให้กล้ามเนื้อมัดข้างหลังเนี่ยทำงานหนักเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก deep neck flexor ให้แข็งแรง คอจะได้กลับเข้าไปได้นะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้ทำงานง่ายมากเลยค่ะ ทำงานเหมือนการเบ่งเหนียงค่ะ
เป็นเนี่ย
เบ่งเหนียงคือหน้ามองตรงเราจะไม่ก้มหน้าลงอย่างนี้ เราจะหน้ามองตรงเราเก็บคางเข้าไปนิดเดียว ลองทำดูนะคะ อาจจะเยอะไปนิดนึงมุมผ่อนคลายผ่อนคลายแล้วก็เก็บคางเข้าไปเล็กน้อย ถูกต้องเลยค่ะ ค้างไว้สามวินาทีแล้วปล่อยออก นะคะ เซตหนึ่งอยากให้ทำสิบครั้งนะคะ แล้วก็เวลาทำสามวินาทีเนี่ยอยากให้นับด้วย
Okay.
เดี๋ยวลองทำพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม หดเข้า หนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ปล่อยออกค่ะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สอง ปล่อยออกค่ะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม ปล่อยออกค่ะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วปล่อยออกค่ะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ห้า แล้วปล่อยออกค่ะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม หก แล้วปล่อยออก ระวังการเงยหน้านะคะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แล้วปล่อยออกค่ะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม แปด แล้วปล่อยออก อีกสองครั้งนะคะ หดเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม เก้า ดีค่ะ ครั้งเดียวค่ะ เข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สิบ ดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ มีปวด มีเมื่อยตรงไหนไหมคะ
ก็รู้สึกตรงนี้ตึงๆนิดหน่อยแล้วก็พอทำเสร็จก็สบายขึ้นครับ
ตึงๆนิดหน่อย สบายขึ้นนะคะ งั้นเรา move on ไปท่าต่อไปเลยนะคะ ท่าต่อไปคือท่าหุบสะบักเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อหลังช่วยป้องกันการห่อไหล่ได้นะคะ
สบาย
โดยกล้ามเนื้อมัดนี้เกาะที่สะบักไปถึงแกนกลางลำตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือการ หนีบสะบักเข้าหากันเหมือนการแอนอกขึ้น แต่ว่าปัญหาที่เราเจอก็คือเราจะชอบยกไหล่ ฉะนั้นเราต้องพยายามกดไหล่ลงนะคะ แล้วหนีบสะบักเข้าหากัน ลองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อยค่ะ หนึ่ง ดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อยระวังการยกไหล่นะคะ สอง หุบสะบักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม ค่ะ หุบสะบักค่ะหนึ่งสองสามสี่ หุบสะบักเข้าหากันค่ะหนึ่งสองสามห้าโอเคสำหรับคุณบูมนะคะอยากให้ทำเซตละห้าครั้งก่อนเพราะว่าพอทำห้าครั้งปุ๊บไหล่เริ่มยกขึ้นมาเหมือนว่ากล้ามเนื้อที่มันดึงสะบักลงกับกดสะบักลงเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยมีแรงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่คนเราสามารถปรับได้ตามตามความเหมาะสมได้เลยนะคะดูตัวเองว่าเออเราไม่ค่อยแข็งแรงหรือเปล่าถ้าอย่างคุณบูมทำห้าครั้งโอเคเลยนะคะเดี๋ยวเรา move on ไปท่าต่อไปนะคะท่าสุดท้ายแล้วท่านี้เป็นท่าที่ตรงข้ามกับมัดเมื่อกี้เราอยากให้มัดข้างหลังแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราต้องยืดมัดข้างหน้าออกด้วยเพื่อที่ไม่ให้มันรั้งนะคะท่านี้ง่ายมากๆเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกที่เวลาไหล่ห่อแล้วมันจะยึดเข้าหากันนะคะเราจะสมมติว่านั่งทำงานอยู่อย่างเงี้ยอยากให้หามุมอะไรสักอย่างแล้วก็พาดมือไปเลยสบายๆพอพาดมือไปปุ๊บหันหน้าออกหันตัวออกจากมุม รู้สึกตึงบริเวณหน้าอกไหมคะ
รู้สึกตึงครับ
อ่าอย่างนี้คือถูกต้องเลยนะคะค้างไว้สิบวิค่ะหนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ห้าหก
ห้า เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แปด สิบแล้วปล่อยค่ะท่านี้สามารถทำได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการนะคะเป็นท่ายืดนะคะสองท่าแรกเป็นท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงส่วนท่าที่สามเป็นท่ายืดค่ะอยากฝากไว้สามท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ